สวัสดีค่ะน้องๆเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกคนนะคะจะเจอกับกิ๊กอีกแล้วค่ะในช่องกิ๊กกี้กิ๊ก Channel นะคะ วันนี้ค่ะอยากจะมาตอบคำถามน้องๆที่มีคำถามกันเข้ามาแบบเยอะมากๆเลยนะ ตอบเป็นแบบวิธีการคำนวณกันแล้วกันเพราะว่าน้องๆหลายคนนะคะชอบถามพี่ว่าพี่กิ๊กหนูสูงเท่านี้หนูหนักเท่านี้สมมติสูงหนึ่งร้อยหกสิบหนักเจ็ดสิบอ่ะบางคนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าหนักแปดสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะน้องๆก็จะมีมาถามนะทั้งผู้หญิงผู้ชายทั้งถามทั้งใน YouTube ถามทั้งใน Facebook เลยถามพี่กิ๊กรำคาญไหมจริงๆพี่กิ๊กไม่ได้รำคาญหรอกค่ะแต่ว่าพี่กิ๊กอยากจะมาตอบในคลิปนี้แบบรวมๆเลยก็แล้วกันนะคะว่าเราควรจะสูงเท่าไหร่คือเราสูงเท่านี้แล้วเราควรจะหนักเท่าไหร่ดีนะคะเพราะว่าเอาจริงๆคือก่อนหน้านี้พี่กิ๊กตอบน้องๆแบบนี้ค่ะว่า จริงๆแล้วเนี่ยคือพี่อยากจะให้ดูสัดส่วนเอาเป็นสำคัญมากกว่าน้ำหนักเพราะว่าบางคนเนี่ยคือน้ำหนักดูเยอะแต่ว่ารูปร่างดีนะคือเขาหนักหนักมวลกล้ามเนื้อไม่ได้หนักไขมันนะนะคะก็อยากให้แยกประเด็นกันด้วยเนอะอ่ะทีนี้วิธีการคำนวณส่วนสูงน้ำหนักมาตรฐานนะคะวิธีการคำนวณคำนวณอย่างไรง่ายๆเลยนะคะอ่ะถ้าเป็นน้องๆกลุ่มผู้ชายก่อนก็แล้วกันน้องผู้ชายนะคะเอาส่วนสูงของน้องๆลบด้วยหนึ่งร้อยค่ะอย่างเช่นสมมติว่าน้องๆสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรลบด้วยหนึ่งร้อย ควรจะหนักเท่าไหร่คะเจ็ดสิบโอ้โหบางคนบอกพี่ดูเยอะเนาะแต่ว่ามันก็กึ่งๆแบบกึ่งๆมาตรฐานไม่ได้ไม่ได้อ้วนไปแล้วก็ไม่ได้ผอมไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้มาดูน้องๆฝั่งผู้หญิงบ้างฝั่งผู้หญิงอาจจะต้องลบเยอะกว่าผู้ชายหน่อยอย่างผู้หญิงอ่ะพี่กิ๊กสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกอ่ะพี่กิ๊กนี่แหละเป็นเป็นตัวตั้งไปเลยพี่สูงหนึ่งร้อยหกสิบหกลบด้วยหนึ่งร้อยสิบควรจะหนักเท่าไหร่ห้าสิบหกแต่พี่กิ๊กก็ยังมองว่ามันดูมากไปพี่กิ๊กเอาแค่สี่สิบเก้าคือพี่กิ๊กตั้งเป้ากับตัวเองไม่ให้เกินประมาณห้าสิบเยอะสุดคือห้าสิบเอ็ดคือวันที่กินเยอะมากๆจัดหนักชาบูหมูกระทะโทสอะไรอย่างเงี้ยบิงซูคือวันไหนที่กินเยอะจริงๆก็จะพุ่งทะยานไปประมาณเนี้ยค่ะห้าสิบเอ็ดแต่ว่าไม่ให้เกินห้าสิบอยู่ประมาณสี่สิบเก้า น้องๆลองลบดูถ้าผู้ชายลบด้วยหนึ่งร้อยเอาส่วนสูงลบด้วยหนึ่งร้อยนะคะถ้าน้องๆผู้หญิงลบด้วยหนึ่งร้อยสิบพี่กิ๊กเอาเอาวิธีการอันเนี้ยมาจากตั้งแต่คุณแม่แล้วคุณแม่คือบอกพี่มาตั้งแต่เด็กแล้วว่าเอ้ยวิธีการเนี่ยหาน้ำหนักที่มันมาตรฐานของเราหายังไงอันเนี้ยคือเป็นวิธีที่มันง่ายที่สุดไม่ต้องมาคิดค่าถึงขนาดว่า บี เอ็ม ไอ อะไรเลยนะว่าแบบโหเอาส่วนสูงไปลบไปคูณไปหารไป square root อะไรไม่ต้องขนาดนั้นเอาแค่ประมาณเนี้ยค่ะไม่ให้บวกลบเกินจำนวนที่ที่พี่บอกเอาไว้อะนะคะแต่คนบอกอุ้ยถ้างั้นเรายังอ้วนได้อีกเอาอย่างนี้คือพอเราดูเราได้น้ำหนักที่มาตรฐานแล้วพอเราถึงเกณฑ์น้ำหนักที่มาตรฐานแล้วพี่กิ๊กอยากให้ดูสิ่งที่สำคัญมากกว่าน้ำหนักนะอย่างที่พี่จะบอกนะคะนั่นก็คือรูปร่างค่ะคือพี่อยากให้น้องๆทุกคนมีรูปร่างที่สมส่วนบางคนฟิกแล้วก็เครียดกับในเรื่องน้ำหนักมากจนเกินไปบางคนอาจจะน้ำหนักไม่เยอะแต่ขอโทษมีพุงแขนนี่ย้วยย้อยเลย พี่อยากให้ทุกคนหุ่น firm รูปร่างดี บางคนดูน้ำหนักเยอะแต่ขอโทษไอ้ที่หนักเนี่ยอย่างที่พี่บอกไปข้างต้นหนักกล้ามเนื้อทั้งนั้นเลยไขมันนี่ไม่มีเลยอันเนี้ยพี่กีถือว่าเยี่ยมเลยนะคะอยากให้ดูรูปร่างเป็นสิ่งสำคัญเอาจริงๆนะความคิดพี่เลยนะรูปร่างเนี่ยสำคัญมากกว่าน้ำหนักด้วยซ้ำพอเราเจอคนหุ่นดีเราบางทีพี่ก็ไม่ได้อยากรู้นะเฮ้ยเธอหนักเท่าไหร่อะทำไมหุ่นดีจังเลยพี่ก็จะคิดในใจว่าเออเขาหุ่นดีจังเลยเนอะแต่พี่เขาเข้าใจแหละว่าน้องๆอยากจะรู้ส่วนสูงน้ำหนักเพราะว่าหลายๆคนก็ถามพี่เยอะมากนะคะว่าพี่กิ๊กสูงเท่าไหร่พี่กิ๊กหนักเท่าไหร่พี่สูงหนึ่งร้อยหกสิบหกนะคะหนักสี่สิบเก้าก็อาจจะมองบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยจริงๆหนักได้เยอะกว่านี้อีกนะหรือว่าบางคนบอกอุ้ยก็ยังดูเฮ้ยดูหนักไปว่าหนักสี่สิบห้าก็พอมั้งแหมพี่ก็ไม่ใช่จะเป็นนางแบบนะจ๊ะก็เอาแค่พอดีพอดีนะคะพี่ยังมีความสุขในการกินแล้วก็ยังสนุกกับการออกกำลังกายพี่กิ๊กไม่ได้อดอาหารเลยพี่แค่เลือกกินบางทีพี่ก็กินของอ้วนๆพี่กินอย่างมีความสุขแล้วพี่ก็ต้องออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยก็จะทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขอะค่ะไม่เครียด ไม่เครียดเลยนะคะน้องๆหลายคนท้อเหนื่อยเบื่อพี่อันนั้นหนูก็อยากกินอันนี้หนูก็อยากกินแต่หนูไม่อยากออกกำลังกายอันนี้มันมันมันเขาเรียกอะไรมันคอนฟ lict กันแหละมันเริ่มขัดแย้งกันแล้วนะคะถ้าเกิดว่าหนูอยากจะรูปร่างดีนะลูกหนูก็ต้องอ่ะหนูยังอยากกินอยู่ของอร่อยอร่อยทำยังไงดีกินได้แต่ไม่ต้องเยอะนะคะแล้วก็ออกกำลังกายเริ่มมาออกกำลังกายเลยต้องเปลี่ยนทัศนคติตัวเองนะคะถ้าเกิดว่าเราอยากจะหุ่นดีพี่อยากให้เริ่มออกกำลังกายแล้วก็ออกกำลังกายอะไรก็ได้นะเอาจริงๆเอาที่น้องๆชอบเลยใครชอบกระโดดเชือกชอบเต้นชอบเล่นฮูลาฮูปอะไรก็ตามแต่มันมีประโยชน์ทั้งนั้นสิ่งสำคัญมากๆเลยนั่นก็คือความสม่ำเสมอแล้วก็ความต่อเนื่องถ้าน้องๆทำแบบนี้นะคะควบคุมอาหารเลือกกินแล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอหุ่นดีไม่ไปไหนเสียรูปร่างสมส่วนไม่ต้องมานั่งแบบคิดมากให้เสียเวลาเลยว่าเฮ้ยควรจะหนักเท่าไหร่ดีเพราะว่าอะไรหลายคนก็จะทักเฮ้ยหุ่นดีขึ้นไปทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่อยากให้ทุกๆคนเป็นแบบนั้นนะคะและเชื่อว่าทุกๆคนที่ดูพี่นะต่อไปจะต้องหุ่นดีอย่างแน่นอนค่ะพี่กิ๊กเป็นกำลังใจให้นะคะคลิปต่อๆไปพี่จะมาแนะนำอะไรกันอีกก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.